เราก็อยู่กันที่ร้านหนึ่งนมนัวครับ
หนึ่งนมนัวที่เขาบอกว่าคนต่อแถวเยอะๆอะเหรอ เป็นแบบชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงนานสุดคือสี่ชั่วโมง
ถูกต้อง
ดูนี่ยังไม่แบบเปิดร้านคนขนาดนี้แล้ว จะสั่งทุกอย่างที่เป็น signature ของร้านนี้ น้ำนี่คือไม่ต้องเลือกนะครับ เอาทุกอย่างอย่างละหนึ่งครับ
ตามนี้เลยนะคะ
ครับผมแล้วก็อันนี้อีกหนึ่ง
ครับ ครับ
ชื่อเยอะมาก อันนี้อะไรบ้างนะนะเอาตึ๊ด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 อะไรบ้างแล้วมันขาวเหมือนกันหมดเลยจะรู้ไหมอะไรคืออะไร
จำได้
ไม่แจกไว้วางหลอด แจกไว้วางหลอด
เออใช่เอาไว้จิ้มหน่อยฟิล์มไม่ดูดทีเดียวนะเว้ยฟิล์มแบบเบิ้ล
มันมันแบบดูดเสร็จแล้วมันเงยขึ้นเหมือนเหมือนงวงช้างเลยอืม
เป็นไง
เข้มข้น
ดู
มันฉ่ำมากจ้ะ
ชน
ร่วมสาบานสาบานว่าจะเป็นกงจุ่ม
อาชน
lover ตลอดไป เฮ้ยเป็นอะไรทำไมเงียบอ่ะ
ทีที
ชีสดีมาก
อ่า ขนมที่ชอบ
ขนมที่ชอบ
อย่างเดียวเหรอ
อย่างเดียว
ใจร้าย
ใจลอย
เออต้องรักหนักแน่นในรักเดียวใจเดียว
และอันนี้นะอันเนี้ย
นี่นะครับ แขกแขกรับเชิญเราวันนี้นะครับ แกนี่คิดดูนี่ยังไม่แบบเปิดร้านคนขนาดนี้แล้ว
ตัวเล็กไปไหนอะ
ตัวเล็กไปทำภารกิจอย่างหนึ่งเดี๋ยวมา
ไปทำอีกแล้วเหรอ
ทำภารกิจอย่างหนึ่งเดี๋ยวมาแอบนี่นะครับ มือไวนะครับ มือไวแขกรับเชิญเรามือไวนะครับผม
กลัวไม่ได้กินกลัวไม่ได้กิน
ก็ไม่ได้กินคิวที่ห้าคิวที่ห้านะครับ จะบอกว่าคือที่เนี่ยเขาแบบเหมือนกับจองในคิวคิวได้เลย ถ้ามาหน้าร้านใช่ไหม่
ใช ใช่ใช่ไม่ต้องมาต่อแถวรอตรงนี้ก็คืออยากอยู่ในบริเวณเนี้ยกี่คนนะคะ
นี่นี่ นี่ บีศูนย์หกอ่ะ เดินไปก่อนไหมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
LekToh Moment นะครับ
นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในรายการ
ติด So เที่ยวนะครับ
อ้าว แล้วเราไม่พาทุกคนไปจุ่ม unbox หรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ครับพักก่อนพอ พอแค่นี้
เอาเหรอกลัวกลัวทุกคนกลัวทุกคนจะเอียนเนาะถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปไหนครับตัวเล็ก
ใช่ เราก็พาทุกคนนะครับมาอยู่แถวบรรทัดทองครับโตโต
หุยบรรทัดทองมันมีร้านอาหารดัง ๆ หลายร้านเลยนะ
ใช่แล้ว
วันนี้เรามากินอาหารหวาน
ใช่แล้ว
กินของหวานนะครับผมสายสายหวานอย่างเราเราต้องมากินของหวานอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหม
รร่างกายต้องการน้ำตาล
อ่าผม อันนี้เราก็เลยอยู่ในรายการติด So เที่ยวอย่างเต็มรูปแบบนะครับ full option
ต้องครับ
นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ร้านไหนครับตัวเล็ก
เราก็อยู่กันที่ร้านหนึ่งนมนัวครับ
หนึ่งนมนัวที่เขาบอกว่าคนต่อแถวเยอะๆอะเหรอ เป็นแบบชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงนานสุดคือสี่ชั่วโมง
ถูกต้อง
แต่วันนี้เราอยู่กันในร้านแล้ว
ถูก
วันเนี้ยเราอ่ะไม่ได้มาแค่สองคน เพราะว่าเรามาร้านของหวานอ่ะเราต้องสั่งแบบจุใจ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรากินสองคนไม่น่าจะหมด
ไหนอะแขกรับเชิญเรา คนไหน
เอ้าเขามาแล้วคุณไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น เขาเพิ่งเข้ามาเห็นแต่ตัวเอง
เอ้า อุ้ยนั่นคืออีเบลหรือนางเบลนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็เลยแบบว่าเตรียมตัวเตรียมใจกันมาแบบเบาหวานแดก
ตัดขากันไปข้างหนึ่ง
เออ บอกเลยว่าวันนี้เราเราเราเตรียมใจมาแล้วว่าเราจะแบบไม่กลัวที่จะอ้วน เพราะว่าเราอ้วนอยู่แล้ว
เดี๋ยว
มีอะไรสั่งให้หมด
มีอะไรสั่งให้หมดอ่าแล้วว่า
ห้ามพักนะวันเนี้ย
แล้ววันนี้เราอ่ะสามคนอ่ะ เราคิดไว้แล้วว่าเราอ่ะเหมือนกับจะทำแบบ challenge นิดนึง ก็ไม่เชิง challenge หรอก จะสั่งทุกอย่างที่เป็น signature ของร้านนี้
โอ
เพราะฉะนั้น
้ให้หมด
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าสองคนอ่ะมันไม่พอ
ใช่ ต้องมีสั่ง
มันต้องสามคน
จัดไปฮะ รออะไรฮะ
จัดไปฮะ อ่า
รอละสั่งเลยไหม
สั่งไปเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันว่าร้านเนี้ยเขามีอะไรกันบ้างดีกว่าเนาะ
ได้เลย
แต่ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โจและฟิล์มด้วยนะครับ
เองค่ะ
พร้อมยังพร้อมแล้ว ตามมาไอ้นี่นะครับเนี่ยเราไปแอบจุ๊บเมนูเขามานะครับผมนี่ก็จะมีแบบขนมปังทำเองโชกุปัง charcoal อะไรอะปังเดอมีเหรอ
ฟันเดอมี
เอออ่า
นี
อันนี้ก็จะเป็นเลือกเซตเป็นแบบเซตนะครับผม
่ นี่
เยอะมากอะไรอะไร
ถ้ามาที่นี่ต้องกินอันนี้นะครับบอก
เซตใหญ่เซตใหญ่เนี่ยเหรอ
โดน
signature ต้องโดนอ่ะเซตใหญ่
ต้องโดนใช่ไหมเซตใหญ่อ่าแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ใช่ แล้วก็มีอันที่มันเป็นแบบ
แบบเหมือนไปเลือก dip เลือก dip ใช่ไหม
อ่า ใช่
อ่าเลือก dip
อุ้ยเยอะแยะ
อุ้ยมีแบบ dip พรีเมียมกับ dip ไม่เมียมด้วยนะ แต่เนี่ยแบบ dip dip แบบ top top three top three นะครับ top three
อ่าครับ
อันนี้เป็น lava toast อ่ามีเยอะมากมาย
เฮ้ยอยากกินอันนี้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 
อ่ะ อย่างละหนึ่งจบ
หมดเลยไหมเอาหมดเลยไหม
อย่างละหนึ่งจบ
นี่ค่ะ
อย่างละหนึ่งเลยเหรอ อย่างหนึ่งกินหมดเหรอ
บ้าบอ ไม่มีใครห้ามใครนะคะจุดนี้
นี่อันนี
อ่านี่เป็นขนมปังสำหรับคนหิว
้ อันนี้ต้องสั่ง
หิวไหม
หิวมาก นี่นี่นี่
อันนี้ขนมปังหรือซูชิคล้ายๆ
มันเป็น
เหมือนสไตล์ซูชิใช่
เหมือนแบบคล้ายๆซูชิ
เออเป็นแฮม
อันนี้ต้องสั่ง
แล้วก็นี่ นมนัว นัวไม่นัวนมนัวนะจ๊ะ
นี่เหรอ อันนี้เหรอที่ฟิล์มบอกเหรอ
อ๋ออันนี้อัน
อ่า
น้อยมองเหรอ
นี้ครับ อันนี้ต้องสั่ง
คือคุณไม่ต้องเถียงกันครับ เพราะว่าวันนี้เราจะสั่งทุกน้ำมาครับผม
ถูกน้ำ
ทุกน้ำ
ทุกน้ำนะครับ
ทุกน้ำมาหาห้องน้ำให้ด้วยนะ
นะครับ ทุกน้ำนะครับผม อ่า แล้วก็หมดแล้วปิดแฟ้ม เดี๋ยวเราไปดูฟิล์มสั่งกันนะครับไปตามมา อ่าดูฟิล์มสั่งนะครับจำได้ไหมครับเมื่อกี้ว่าจะเราจะกินอะไรเอาตั้งแต่หน้าแรกหน้าแรกแต่หน้าแรกอ่าหน้าแรกนะครับดูฟิล์มสั่งนะครับ
จำ อันนั้นแหละ โหเอาเซตใหญ่ครับ
เซตใหญ่
ปังนึ่งครับผม
ลูกค้าเซตใหญ่ลูกค้าเลือกได้หก
ก็เอาสาม dip นี้ที่เป็น top three นะครับ
top three ครับแล้วก็
นี่เป็น best seller หมดเลยเอ้ยนี่แบบชิมเหอะเขาบอกให้ชิมเหอะก็ชิมเหอะ
เออชาไทยก็ได้ครับผมชาไทยแล้วก็นี้ไหมหรืออันนี้
อ่าชาไทยอ่า แล้วก็อันนี้ก็ได้
ยูสุครับ
ครับผมในนี้ก็เป็นชิมเถอะเอาเนี้ยครับ
ตัว ครับ แล้วก็ตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้ครับ เออทำไมหน้าซีดแล้วล่ะหน้าซีดแล้วยังไม่หมดครับยังไม่หมด
เอาแล้วก็อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับอืมเชดดาร์ชีสครับผม
อ่าโอเค น้ำนี่คือไม่ต้องเลือกนะครับ เอาทุกอย่างอย่างละหนึ่งครับ
ตามนี้เลยนะคะ
ครับผมแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งมันครบหมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ เก้าครับ เก้านม
ก็หมดแล้วนะน้ำปกติมีคนสั่งเยอะขนาดนี้ไหมครับ
มีบ้าง
น้องเขาขำเลยอะน้องเขาขำเลยอะเดี๋ยวเราไปรอดูว่าที่สั่งมาเมื่อกี้เป็นยังไง
ได้
นะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ อ่า อันนี้ข้าวโอ๊ต
อ่าไว้ฝั่งนี้จะได้ไม่งง
อ่าอันนี้นมชมพู อันนี้ชาไต้หว
ชาไต้หวัน
ั นจำได้ไหมก่อน ชาไทยอาจจะเย็นอ่า
ชา อาชาเย็นนมนมนมนัว
นมนัว
นมนัว
ไวมา
White malt
มีฟอง
White malt ขอ accent หน่อย white malt
ไวมา
อันนี้อะไรครับโอนเอาช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ชา
ชาเขียว วันนี้นะครับ ทั้งหมดกี่น้ำ
เก้าน้ำ
หนึ่ง อ่ะคุณโจ
เก้าเก้าน้ำเหนื่อยไหมครับเก้าน้ำ
เหนื่อยมาก
คนละสามน้ำอย่างต่ำ
โอ้วันนี้เราจะได้กินแบบเขาเรียกอะไร เป็นดื่มร่วมสาบาน
คุณโจจำได้ไหมว่าน้ำอะไรบ้างเมื่อกี้เขามาส่งแล้วอะ
จำไม่ได้ แต่ที่แน่ๆติ่มซำมาแล้วเอาไม่ใช่อ่าอันนี้เป็นอะไรนะเหมือนแบบขนมปังติ่มซำปะคุณเล็ก
ใช่ ปังนึ่งครับ
ปังนึ่งอ่าเดี๋ยวเปิดเปิดออกมาเป็นขนมจีบเอาไม่ใช่
ปังนึ่ง
ว้าวเราว่าเราต้องเคลียร์พื้นที่หน่อยไหม
จำชื่อไม่ได้แล้วนะเอาจริง
ชื่อเยอะมาก อันนี้อะไรบ้างนะนะเออตึ๊ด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 อะไรบ้างแล้วมันขาวเหมือนกันหมดเลยจะรู้ไหมอะไรคืออะไร
จำได้นมสก๊อตอันหนึ่ง
อันนี้ชาอันนี้ชาไต้หวันหรือเปล่า
อันเนี้ยบอกว่าจำได้เพราะว่ามี
White malt อะอันนี้คือนมนัวหรือเปล่าไม่รู้หรืออันไหนนมนัวนี่แหละสักสักและนี่คืออะไร
นมใช่อันนี้นมนัวธรรมดา มันมีไอ้นมข้าวโอ๊ตแล้วก็นมสก๊อตอะไรสักอย่าง
อ่าเฮ้ยความจำดีความจำดี
อันนี้น่าจะนมข้าวโอ๊ตเพราะว่ามี สุดยอดกินไปเยอะ
สภาพบรรยากาศรอบร้าน คนเยอะมาก นี่ยังไม่แบบยังไม่เย็นดีเลยอะขนมปังลาวาไข่เค็มปะ
ปัง toast
เออปังโทสลาวาไข่เค็ม
toast ลาวาไข่เค็มมองไม่เห็น
อาจจะชิมอะไรก่อนดี อันนี้คืออะไรไม่รู้
นมก่อน
เรามาลุ้นกันดีกว่าว่า ที่เรากินอะคืออะไร ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับทุกคน วันนี้เราจะดื่มน้ำร่วมสาบาน
เราตรวจ ATK แล้วไม่ติด
ไม่ติดเพราะ
ไม่ติดเพราะไม่ตรวจ
ไม่ตรวจ
ไวหมอ
อ่าไวมอลนะครับ
มันคือไวหมอ
อ่ะปีนไปก่อนลูก
ไม่แจกไว้วางหลอด แจกไว้วางหลอด
เออใช่เอาไว้จิ้มก่อนฟิล์มไม่ดูดทีเดียวนะเว้ยฟิล์มแบบเบิ้ลหนักอร่อยเนาะ
เฮ้ยมันนัว
มันอร่อยมากอันเนี้ยไวมอลอะดี
เป็นไง เอาอันไหนวางอันไหนกินแล้ววาง
ดี
เลิศ
นี้วางนี้กินแล้ววางไว้ ต่อไปอะไรดี อันนี้อะไรอ่ะ ช็อกโกแลต ชิมช็อกโกแลตก่อน สุดท้ายแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็แยกแก้วกันเพราะว่า กินไม่หมด
กินไม่หมด
ช็อกโกแลตก่อนนะ เฮ้ย
เป็นไง
ดีปะ
เฮ้ยมาแล้วมาเร็วเร็วเร็วมาเร็วอันนี้คืออะไร
ว้า
เซตใหญ่
บึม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 อันนี้ฟักทองเหรอ
บึมบึม เดี๋ยวนะคุณมันยังไม่หมดนะ เราสั่งไปทั้งหมดอะที่เป็นขนมปังอะหกอย่างคิดสภาพดิ
ต่อโต๊ะ ต่อโต๊ะได้ปะ
ต้องต่อโต๊ะจริง
ตกใจกินตกใจกันนี้อยู่ว่าจะกินหมดไหม
ๆอืม
เจ้มจน
เจ้มจน
เข้มมาก
ไม่เจ้มจนเราไม่
มาก
ดี
นอน
ต่อไปอะไรดี อันนี้ละกัน อันนี้คืออะไรไม่รู้อะ
อาชิมก่อนอ๋อนมนัวธรรมดา
มันเป็นนม มันคล้ายๆนมสด แต่อร่อย
อืมนมอ่ะ
มันนม มันก็คือนม
นมเลยอ่ะนมอ่ะนม
นมแบบนมข้นๆเลยเหรอ
นมเลยอ่ะ นมนมแบบนมอ่ะ
มันมันแบบดูดเสร็จแล้วมันเงยขึ้นเหมือนเหมือนงวงช้างเลย
มันก็คือนมอันนี้ธรรมดาไม่ได้แบบว้าวว้าว
นมเฉย
เอาแบบเอาแบบเฉดนี้ก่อนเฉดนี้ก่อน
เอาอะไร เฉดเฉดที่เป็นแบบนมๆก่อนละกันนะ
เออแบบไม่มีสีสันอะ
ๆสกอตปะ
มันคืออะไรไม่รู้อะทุกคนช่วยบอกหน่อย
สกอตหรือเปล่า
นี่นี่มีการดมก่อนนี่
เทคนิคในการกินก็คือต้องดม
ไม่ใช่วาย
อ๋อนมข้าวโอ๊ตข้าวโพด
จริงเหรอ
รู้ได้ไงอะ
นมใช่ใช่รสชาติต้องดม
มาแล้วจ้ะ
ที่เหมือนเนตวิต้า
เออเออใช่ใช่
ดู
มันฉ่ำมากจาน
อุ้ย
ต่อมา นมชมพูอืม
เป็นไง
นมชมพู นัว คือจะบอกว่านมชมพูอ่ะ มันเป็นเมนูง่ายๆนะ แต่ไม่ได้ว่าชงแล้วจะอร่อยทุกคนนะ
จริง
ใช่ไหม
ใช่จับเมนูไม่ได้
ชาไทยแล้วกัน มันไม่ชาจ๋าสำหรับคนที่แบบ ไม่ชอบกินชาเข้มๆอ่ะ กินได้ นุ่มๆ นัว
นัวนัวนมนัวมันเข้มข้นนะแต่ว่ามันมันมีความนัว
ๆเออ
หอมดีนะเบลชอบ
หอมเออเข้มข้น
อืม
อันนี้คืออะไรไม่รู้อะชาไต้หวันป่ะไม่รู้อ่ะชาไต้หวันชาไต้หวันไม่มัก แต่ชอบกินชาไข่มุกงงปะ
ชาไต้หวัน
เบลชอบกินชาไข่มุก
อันนี้รู้สึกว่าเฉยๆยังไม่ว้าว
ยังไม่แบบยังไม่ ยังไม่ยังไม่นัว
ยัง
เออยังไม่ว้าว
เออ
ยังไม่สุด
อ่ะเรามาถึงน้ำอันสุดน้ำสีขาวอันสุดท้ายก่อนไม่รู้อะไร
สกอต
เฮ้ย อร่อย
เออเขาบอกว่าอันนี้ดี
เหมือนคาราเมลเหรอเหมือนมีคาราเมลเหรอ
อืม
คล้ายๆเนาะอ่ะ
คาราเมล
สุดท้ายชาเขียวใช่ไหม
ใช่ชาเขียว
สีเขียว
กินชากินไปกี่แก้วไม่ต้องนอนนะคืนนี้ตาย
ตาค้างแล้วกลับบ้าน
เฮ้ยมันนุ่มๆอ่ะ
อืม
มาลอง
อ่ะ
เป็นไง
ชาชาเขียว lover จะชอบ
เออ
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่หวานมากด้วยชอบ
ใช่ใช่เป็นความชาเขียว
อะ จะบอกว่าเนี่ยเขามาเป็นเข่งเลยนะไอ้
เหมือนติ่มซำเนาะ
ขนมปังนึ่งอะแล้วก็อะไรนะ อันเนี้ยมันจะเป็น
ปังโทส
ปัง toast ลาวา ไข่เค็มลาวา
ไข่เค็ม
ส่วนอันเนี้ยไม่ต้องยกหรอก มันเห็นอยู่แล้ว มันคือขนมปังอะไรนะเซตใหญ่เลยอะ
เซตใหญ่
เออที่มันมีทั้งหมดอะมีฮะมีมีทั้งหมดหก dip เราสามารถเลือกได้หก dip แต่เราเลือกมาแบบที่แบบเขาบอกว่าชิมเหอะเออที่แบบคล้ายๆ signature ร้านอะอ่ามาแล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบซูชิเหรอตัวเล็ก
ใช่ซูชิ
ซูชิแต่มันมีแบบมีสาหร่ายด้วยอะเบล
ใช่
เฮ้ยมีไข่กุ้งด้วย
เฮ้ยมันมีสาหร่ายมีไข่กุ้งด้วยนะมีปูอัดด้วยนะ
ใช่มีไข่กุ้ง
เฮ้ยเขาแบบ mix and match adapt ได้แบบเออดูแบบน่ากินอะ
กินเลยไหมอ๋อยัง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 ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อันนี้เป็นแฮม
กินนะ
เป็น
ชีส
เชดดาร์ชีสหรืออะไรอ่าเชดดาร์
เชดดาร์ชีส
อย่าเอียงนะคุณโจ
ชีส นะ
เดี๋ยวไหล
มันไหล
หรือไรเหรอคะ
เดี๋ยวอดกินนะคะ
มันเบา
ไรเหรอคะพิมพ์กับเบลชิมไหมหน่อย
มาเราชิมอันไหนดี
เอาคาวก่อนเอาคาวก่อน
เรากินข้าวก่อนนะ
อันนี้ไหม
อยู่ห่อห่อเป็นซูชิเลย
กลิ่นดีหนึ่งสองสามเขินเลยอะ
อ่า อ่าเป็นไงเป็นไงพูดไม่หน่อย
เฮ้ยขนมปังกรอบ
เออ
ปูอัดไข่กุ้งมัน
อันเนี้ยเขาเรียกอะไรมายองเนสเหรอ
อืมมายองเนส
อ่า
อร่อยมายองเนส
เข้มข้นมาก
โอ้ยชิมมั่งเลยชิมมั่งเดี๋ยวเดี๋ยวชิมมั่งเดี๋ยวชิม
มามามา
อุ๊ยหมั่นไส้
อุ๊ย
ไม่ของข้าวของหวานแล้วจุดนี้
เฮ้ย
ไข่ไข่กุ้งหล่น
อืมอร่อยอะอะชิมชิมอย่างอื่นก่อนชิมอย่างอื่นก่อนไปโน้นไปโน้นไปโน้น
อร่อยไหม อะ
ชน
ร่วมสาบาน
อาชน
สาบานว่าจะเป็นกงจุ่ม lover ตลอดไป เฮ้ยเป็นอะไรทำไมเงียบอะ
ชีสดี
ชีสดีมาก
ชีสดี
นี่เหรอ
แล้วขนมปังกรอบแบบกำลังได้ที่อะ
อยากจะเคี้ยวให้ฟัง
อะอะป้อนป้อนหน่อยป้อนหน่อย
พี่จองเคี้ยวให้ไมค์ฟังหน่อยกรอบไหมขนมปัง
มันได้ยินไหมอะ
ASMR
นี่แบบจิ๊จ๋าเลยอะ
จริง
อันนี้คือ toast ลาวาไข่เค็ม
อันนั้นโทสไหม
อะจิ้มจิ้มต้องใช้อาวุธแล้วต้องใช้อาวุธ
อะเซียมซีค่ะเซียมซีค่ะ
ตีค่ะ
ต้องเขย่าไปเต็ม
ต้องเขย่าไหมคะ
อะเริ่ม
จะกินละลาย
กินพร้อมกันเลย จุ่ม อะมาพร้อมกันสามคน
ครับ
ชนปึ้งอะ
ซอส ซอสลาวา
จะบอกว่าจักเกอร์ซอสเขาแบบ
อร่อยมาก
ซอสไข่เค็มเขาดีมาก
จริง ต้องซ้ำอะ
อะต้องสั่งเฮ้ยเขา
เบิ้ลก่อนเลยได้ปะ
เออเบิ้ลก่อน
ซ้ำกันแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย มันอร่อยจริงอันเนี้ย
ต่อมาด้วยอันนี้เป็นเป็น toast เหมือนกัน signature เหมือนกัน toast คล้ายๆ toast ชาเขียวป่ะอันเนี้ยไม่แน่ใจ
charcoal ขนมปัง charcoal ชาเขียว
อ่า charcoal ขนมปัง charcoal มาพร้อม
ชาเขียวเยอะมากอะ
วนๆอย่างนี้เหรอ
อะเร็ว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 
เออ
เฮ้ยเรามันเยอะไปป่ะ
เยอะมาก
บุ้ง
อืม
อืม
ตอนแรกเรานึกว่ามันจะกรอบ
อร่อย
เข้าใจแล้วว่าทำไมคนมาต่อคิว
ชาเขียวจริงๆนะ
จริง
อันนี้คือชาเขียวแบบเพราะมันจะมีขมๆหน่อยๆมัน
อ่า
มันดี
มันดีอะ
เข้มข้น
อืม ขนมปังนึ่ง
ปังนึ่ง
ไม่เป็นไรแล้วแต่เลยอะจิ้มจิ้มจิ้มทุกคนจิ้ม
ไม่จิ้มได้ไหมเอานิ้วจก
โอ้ยอยากจกด้วยอะง่ายว่ะ
อุ้ยปังนุ่มมากเลยนะอ่าพร้อมพร้อมหนึ่งสองสาม
อือหือ
เฮ้ยอร่อยอะมันไม่มันไม่หวานแบบไม่หวานมากอะ
อร่อยอะ ใช่
อะเดี๋ยวเราเรามาลองอันนี้กัน เดี๋ยวให้ฟิล์มกับเบลจุ่มทีละซอสจิ้มกัน
จิ้มแล้วมันจะเอามือเลยได้ป่ะ
อุ้ยอัน เอามือดีกว่ามือมือ
มือแล้วไม่ไหวแล้วเอาอันไหนก่อนฟิวเอาอันไหนก่อน
มือเถอะ ทีมขอลองอันนี้ก่อนละกัน
อ่า
อันไหน
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ไข่เค็มติดใจเหรอ
ใช่ไข่เค็ม
ไข่เค็มไข่เค็ม
อร่อยมากนะ
อืมไข่เค็มก็คือดีมาก
อ่า
อารมณ์เดียวกันแต่อันนี้มี
อืม
ไอติม
อะไปต่อนี่สังขยา
เที่ยวอันนี้
ก็น่าจะเป็นซอส
นม
เดี๋ยวเดียวกัน
น่าจะเป็นซอสคล้ายๆอันนี้อะเหมือนกัน
อันนี้มะ
ได้
อันนี้คืออะไร
น่าจะนมฮอกไกโด
อ่านมฮอกไกโดยังไม่ยังไม่ได้กินก็เลยชิมก่อนไอ้สังขยาเรากินแล้วไม่เป็นไร
ลุย
ลุยอันเนี้ย
อันนี้อันนี้
อืม
ชอบเหรอ
มันเข้ากันนะคือมันมีความแบบหวานไม่มากแล้วมันพอดี
ป้อนสิลูกเดี๋ยวตากล้องเราจะแบบว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
สงสารตากล้องอะ
ป้อนเร็วป้อนตากล้องหน่อย
อืม
ป้อนด้วยมือด้วย
เหลืออะไร
ดี
มาสังขยาโบราณต่อ
สังขยาโบราณมาไหนอันนี้ไม่หรอ
อันไหนอ๋ออัน
อันนี้มันชาไทย
อันนี้
นั้นเหรอ
ป่ะ
อันนี้สังขยาโบราณ
อ๋อโอเค
อะ
วิสีมัน
อารมณ์เหมือนฟักทองอะ
เออเหมือนฟักทอง
เริ่มก่อน
อ้าว
ฟักทองป่ะ
สรุปฟักทองเหรอเอาสรุปเดี๋ยวนะเราสั่งมาเป็นฟักมันเป็น
อืมเหมือนฟักทอง
signature อะไม่รู้ฟักทองหรือว่า
ก็สังขยาโบราณเขาใช้ฟักทองอืม
อ๋อเหรอโอ้ยไม่รู้
เฮ้ยมันอร่อยนะ
กับไข่
เลย
อืม
อร่อยเหรอ ขอชิมหน่อย
อะจุ่มน้อยๆก็ได้
มันหวาน
อืม
อันนี้มันจะหวาน
มันจะหวานโดดเลยอะตัวเนี้ย
อืมนัวมาก
อืม
อ่าอันนั้นชาไทยน่าจะชาไทย เป็นไง
เข้มข้นแล้วหอมหอมชาไทย
มันคืออะไรอะไรยูสุไม่รู้อะ
ยูสุ อืม
มันน่าจะเปรี้ยวๆแน่เลยอะ
กลิ่นดี
ดมก่อน ดมก่อน
เออกินดีเฟน
กลิ่นดี
กินดีจริงอืม
อ่า
อืม
เป็นไง จะบอกว่า ถ้ากินหมดเนี้ยก็ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วนะ โอ้ยจะบอกว่าวันนี้คือแบบพีกายมากอะ เป็นคลิป เป็นคลิปแบบพีกายมาก
อะ
อันนี้ดี
อันนี้ดีจริง
อืม
มันสดชื่นอะมันเหมือนเหมือนไอ้กาแฟยูสุที่เรากินอะ
ใช่ อืม
มันชอบกินกาแฟยูสุ
อร่อยอะ อะเบลเบลให้น้ำก่อนน้ำอันไหน
อันนี้
มันคือ White Malt ปะ
ใช่ไว้มอ
เอา White Malt
ช็อกโกแลต
สองอันเหรอ
แล้วก็ชาเขียว
โอ้ยเอา the best ดิ the best
The best ที่สุดเลยเหรอ
มึงอะรักพี่เสียดายน้องมึงเอา the best
ไม่ชอบมาเด็กอ้วนน่ะ
ไม่ได้มึงเอามึงเอา the best อันเดียวที่ต้องอ่า
ไว้มอ
White Malt White Malt อ่า
อร่อย
อ่าขนมที่ชอบ
ขนมที่ชอบ
อย่างเดียวเหรอ
อย่างเดียว
อันนี้มันคาวนะเธอ
นับหมด นับหมด
ใจร้ายอะ
ใจลอย
เร็ว
ชอบอันนี้
นับหมด ชอบวันนี้
จริง
อ้าวแล้วของหวานไม่ชอบเหรอ
ของคาวอันนี้ก็มาดูของคาว
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นแยกแยกให้ก็ได้อ่ะของคาวก่อนของคาวชอบอันไหนชอบอันนี้อ่า
ชอบอันนี้
เป็นสาหร่ายอ่า
อ่ะของคาว
อ่าของหวาน
ของหวานชอบอันนี้
อ่า เป็น toast ลาวาไข่เค็ม
ใช่แต่ว่าถ้าถ้าถ้าน้ำแบบที่จิ้มจิ้มอ่ะท็อปปิ้งอ่ะชอบอันนี้
อ่า ไม่ไม่มึงอย่าเยอะมึงอย่าเยอะมึงอย่าเยอะมึงเลือกอันเดียวมึงอย่าเยอะ
ไม่ได้ชอบอันนี้ก็ได้อ่ะ
อ่ะ
อันนี้
อ่าอันนี้อันเดียว
เออ
ต่อมาตัวเล็กชอบน้ำอันไหน
ของเขาชอบใบมอเหมือนกัน
ไวมอเหมือนกันเอกฉันท์อ่าเหลือโจเหลือโจ
ใบมอใช่ แล้วก็ ของคาวอ่ะก็ชอบอันนี้เหมือนกันอันเนี้ย
อ่าลอกลอกกันบ้านเพื่อน
ไม่ไม่คือมันแบบมันอร่อย
มันอร่อย
อ่าอ่าอ่าแล้วของของหวานของหวาน
อ่ะมัน ชอบอันนี้แต่ของหวานคือชอบอันนี้ใช่
ของหวานชอบอันนี้เป็น charcoal เป็น toast charcoal ชาเขียวปะ
ใช่ ชอบอะไรที่มันแบบเข้มข้นหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้มเข้มดำดำๆเออ
เค็มๆดำๆหันไปดิเขาหันไปดิ
กันไป
ของโจเหรอ ของโจอ่ะ จริง ๆ ชอบเกือบหมด
เห็นไหมไม่ได้ต้องเลือกอย่างเดียว
แต่ มันมีอันสุดท้ายที่เรากินอะอะไรนะ
สกอตสกอต
อันไหนอันนี้ปะที่เป็นสกอตปะ
น่าจะใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอชิมก่อน
ใช่ไหมสกอต
อืม
ใช่ไหมนมสกอต
อันนี้สกอต
อืม
the best สำหรับโจนะสำหรับโจ
อ่าโอเค
แล้วก็ของหวาน ชอบอันนี้ เอ้ยของคาวของคาวของคาวชอบอันนี้
อ๋อเชดด้า
ชอบอันนี้เชดดาร์ชีสชอบชอบอะไรชีสชีสนะครับ
ชีสชีส
ส่วนของหวาน เอาจริงๆก็ชอบอันนี้นะ
อันนี้ใช่ไหม
อ่ะถ้านี่อ่ะชอบสองอันเลย แต่ชอบอันนี้มากสุด
อ่าชอบเหมือนกัน
โอ้โหหลายใจเหมือนฉันหลายใจเหมือนฉัน
เออแต่ชอบอันนี้มากสุด
ฉันเลือกอันนี้ก็ไม่ได้ด้วยนะมันบังคับไม่ให้ฉันเลือก
เราอะต้องรักเดียวใจเดียวเองเฮ้ยเราต้องรักหนักแน่นในรักเดียวใจเดียวเออ
แล้วอันนี้นะอันเนี้ยชอบน้ำจิ้มอันไหน
อ๋อชอบ
ถ้า
ถ้า
หมายถึง dip
ท็อปปิ้ง
ถ้าถ้าให้เลือกอะถ้าให้
ใช่ไหม dip
เอออันนี้เลือกสองอันได้ป่ะ
เลือก
ไม่ได้
โอ้ยโจใจร้ายอ่ะ
dip ชอบยูสุ
อ๋อยูสุ
เออใช่ฉันก็ชอบ
dip ชอบยูสุ
ตัวนี้
ยูสุใช่อร่อยมาก
เอออร่อยจริงอันเนี้ย
อ่า dip ชอบยูสุแล้วฟิล์มอะชอบอะไร
พิมชอบอันเนี้ย
ในจุ่มนี่แหละ
ฮอกไกโด
ฮอกไกโดฮอกไกโด
เออ
มันมันแบบมันมีความพอดีนะถ้ากินกับขนมปัง
ที่จริง มัน ใช่ แต่คือแบบออกความกินยูสุไงช่วงเนี้ยมัน
อ่า
อ่
ก็เลยแบบ
มันก็
า
เอ
ใช่
อ
เออเดี๋ยว
แล้วของมา
เราก็โหวตกันไปที่เรียบร้อยแล้ว เอกฉันท์น้ำนะน่าจะเป็น White Malt นะครับผม
เอามาจุ่ม
แต่ส่วนใหญ่อะเอาจริง ๆ ว่าของหวานเขาอะเกือบทุกอย่างแหละ คือมันอร่อยหมด
อร่อยหมดแหละอืม
อร่อยหมดเลย แล้วก็น้ำก็จะบอกว่าอร่อยหมด แต่แค่ว่าอะไรที่แบบเข้มข้นเยอะสุด อร่อยเยอะสุด อร่อยน้อยสุดแค่นั้นเองแต่อร่อยทุกอันอร่อยทุกอันนะครับผม เดี๋ยว เราขออนุญาตไปเก็บ
รับผิดชอบสิ่งที่
ซากกันก่อนนะครับผม ไปตามกันมาตามมาตามมาตามมา
ดูตา
เอ้ เอ้ย
รอดนะ
อันนี้มาเป็นตัวช่วยใช่ไหมครับ เราขอตัวช่วยมานะครับเพราะว่า
ขอเบิกตัวช่วย
ของมันยังไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วกินกันสามคนไม่หมดนะครับ รู้แล้วไม่หมดครับ
มาสามคนครับ
เนี่ยสามคนได้แหละ
สี่คน
นี่นะครับพี่เอกนะครับ
นี่ไงตอนนี้มีสี่แล้วพี่
อ่านี่นะครับ อันนี้คือพี่เอกแฟนเบลนะครับ มาช่วยอีกแล้ว เออ มาช่วยทุกงาน แม้แต่เรื่องกินก็ตาม
เมื่อกี้นี้นั่งนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาเขาบอกว่าจะมาร้านนี้จริงเหรอ คนเยอะมากนะ
จริงเหรอ
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการกินมหาโหดของ 3 คนบวก 1 คนนะครับผมมีเราขอตัวช่วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ไหวแล้ว กินจนต้องร้องไห้ขอชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับ แล้ววันนี้อ่าเดี๋ยวถามพี่เอกก่อนมาทีหลัง รู้สึกยังไงบ้างกับขนมที่กินเข้าไปวันนี้
รู้สึกว่าอร่อยแล้วก็นี่เลย คนเยอะมากๆ คนเยอะมากก็อร่อยสมคำล่ำลือ
อ่า นินเหาะมาจากไหนเหาะมาจากที่ทำงานเลย
วิ่งไปจากนั่งวินมอไซค์มาเลยไอ้กิจบอกว่าจะไปร้านนี้จริงเหรอ ร้านนี้คนเยอะมาก
อ๋ออันนี้คือวินมอไซค์บอก
ใช่
อ่า วินมอไซค์บอก
โอ้ยมัวใจยังรู้อ่ะ
เออบอก
โชคดีที่ว่ามีคนมาอยู่อยู่แล้ว
แต่ อ่า ใช่
ไม่รู้จะตอนไหน
ใช่ อ่า ร้านเนี้ยเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวเล็ก
ร้านนี้นะครับก็อยู่ซอยจุฬา16 นะครับตรงบรรทัดทองนะครับ
อ่า
ทุกคนใกล้กับร้าน
บรรทัดทอง
JO เลย
อ่า ทุกคนน่าจะรู้จักร้าน JOD นะครับก็รอคิวเป็นมหาโหดเหมือนกัน
ใช่ สุด
นะครับ อ่า เดี๋ยวถามเบลอีกคนหนึ่งว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากค่ะ แต่ว่าไม่ไหวแล้วอ่ะอย่าทำแบบนี้นะ อย่าเลียนแบบ
อ่า
เพื่อนมาเพิ่มนะไม่งั้นไม่เรียกตัวช่วยมาหรอกข้างๆอ่ะ
โอ้ยเราก็อิ่ม
ไม่ได้มาช่วยเก็บ
อิ่มกันมากไม่สามารถกินอะไรต่อได้แล้ว
ๆจริง
ใช่ใช่
ใช่ไหม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยเนาะ
แอบแอบห่อนิดนึง
เหลือนิดหน่อยเหลือนิดหน่อย
เออเหลือนิดหน่อยเหลือ่
อามีมีมีออกกลับบ้านนิดนึงนะครับผมอ่าสำหรับคนที่จะมานะครับ
กลับบ้านนิดนึง
ร้านนี้เขาเปิดทุกวันเนาะ
ใช่
อ่า เปิดตั้งแต่4ี่โมงถึงตีหนึ่ง
ใช่
นะครับ ก็แบบใครแบบอ่ากินอาหารคาวไม่พอกินต้องมากินของหวานต่อนะครับ ก็แวะให้มาได้นะครับ ร้านหนึ่งนมนัวนะครับ อยู่เส้นบรรทัดทอง ซอยจุฬาลงกรณ์16 นะครับผมคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องจบแล้ว เพราะว่าเราสี่คนมีภารกิจไปเซ็นทรัลเวิลด์ป๊อปมาร์ทต่อ
เอาจริง
เพื่อน้องฟิล์มเพื่อน้องฟิล์ม
<laughs> พูดต้องฟิล์มเดี๋ยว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 เราจะไปป๊อปมาร์ทต่อ
ไม่ไปเหรอคะ
อ่า มีคนเรียกร้องอยากไปป๊อปมาร์ทต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โจและฟิล์มด้วยนะครับ
อ่าสำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไปกินไปเดทที่ไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับผม
อ่าครับผมรับรองความสนุกยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้แน่นอนคลิปหน้าอาจจะเป็นการ
ใช่แล้ว
unbox อีกหรือเปล่าอันนี้ไม่บอก ยังไงติดตามกันให้ดีนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้เราขอตัวไปกันก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
กลับมาไตร้าน
มาตอนนี้อยู่ไหนครับพี่เอก
นู่น
กลับมา
ดูสีที่คุ้นเคย
นี่นะครับ ที่ที่คุณเคยครับ ที่ไหนครับ
ป๊อปแม่
เออ มาแทบจะเป็นบ้านอยู่แล้วนะคร
พูดแล้วก็รู้แล้วเห็นไหม
ับอ่า มาแทบจะเป็นบ้านอยู่แล้วนะคร
เออัเดี๋ยวมาจองเซ็นทรัลแล้ว
บ อ๋อมาเดินย่อยกินหนึ่งนมนัวมามาเดินย่อยใช่ไหมเออ
ใช่ หาที่เดินย่อย
เออ
ตัวสี
ขอดูแบบว่า นี่มันเป็นแค่แบบ
เกี่ยวดี
ยังไม่มี
ช่วงต่อนะครับ
สีเขียว
โอ้ อะไรอะไร
ทำไมอยากได้เขียวนี่เหรอ
นู่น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 
ทำไมไม่เขียว
เดี๋ยว กินหนึ่งนมนัวไม่อิ่มเหรอ
บอกเลยว่าจะไม่ซื้อไม่ซื้อ ไม่รู้เรื่องเลย
เออเห็นไหมบอกว่าไม่มา
ไม่ซื้อไม่ไม่มีอยู่จริง
เป็ดหมดด้วยอ่ะโคตรเสียใจเลยจะมาเอาเป็ด
ดูนะดูหน้าคนติดตามมาครับ
เป็ดหมด